แล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการสมานฉันท์การแก้ปัญหาไม่ต้องไปตั้งคณะกรรมาธิการ
ครับ
ศึกษาเขียนรายงานอะไรให้เปลืองงบประมาณพวกผมไม่ต้อง
อืม อ่า
ผมกล้าฟันธงและผมสรุปได้เลยนะ
ครับ
ว่าการแก้ปัญหา ความขัดแย้งต่างๆคุณศักดิ์ชัยถ้าไม่ได้เริ่มมาจากภาคประชาชน
อืม อืม
และนักวิชาการภาคประชาชนไม่สำเร็จหรอก
ครับ
เพราะอะไรไหม ย้อนกลับไปดูความ ขัดแย้งและความเห็นต่างของสังคมไทยตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันมันมาจากการเมือง
อืม
แต่เวลาเราทำอะไรเวลาศึกษา ความขัดแย้งในการที่จะ สมานฉันท์หรืออะไรก็แล้วแต่ จะมีตัวแทนจากภาคการเมืองแต่ละพรรคเข้ามาเป็น คณะทำงานด้วย
เป็น ครับ
แล้วถ้าย้อนกลับไปผมบอกว่าที่มันขัดแย้งในเริ่มต้นความขัดแย้งมาจากการเมือง
อืม
แล้วนักการเมืองที่มาเนี่ยเขาก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของเขาดิเป็นตัวแทนของพรรค
ฮะ
ของแต่ละฝ่ายที่อยากจะปกป้องประโยชน์ของตัวเองไง
อืม
เพราะนั้นความสมานฉันท์ได้ถ้าคนพวกนี้ยังมายุ่งอยู่ด้วย
อ่าฮะ อืม
ใช่ไหมมันต้องให้พระประชาชนคนที่เขาอยู่ปัญหา แล้วก็เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงไง
ครับ อืมฮึ
เขาได้นั่งคุยกันหาทางออกกัน
อืม อืมอืม
ไอ้ตอนนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นวะไอ้ตอน เป็นยังไงเป็นอย่างนี้พออธิบายว่าตอนนั้นที่ไปอย่างเพราะมันอย่างนี้เนี่ยมันจะเข้าใจ แล้วก็ร่างเป็นระเบียบร่างเป็นข้อตกลงร่วมมา
อืม ครับ
แล้วก็ให้สภาพิจารณานักการเมืองอยู่ตรงนั้น
อืม
และกรรมาธิการต้องมีสัดส่วน ของภาคประชาชนและนักวิชาการเพื่อภาคประชาชนมากกว่า นักการเมืองนะ เพราะงั้นเดี๋ยวนักการไปเปลี่ยนของเขาอีกขั้นตอนแปรยติไงคุณศักดิ์ชัยทุกคนก็กำของตัวเองมาใส่หมด
ครับ อ่า อืมฮึ
แล้วมันจะ
อืม
สมานฉันท์ตรงไหนอะ
ครับ
ความขัดแย้งมาจากนักการเมืองแล้วให้นักการเมืองมานั่งแก้ปัญหาความขัดแย้งไม่มีใครแก้หรอกเพราะในความขัดแย้งนั้น
อืม
มันทำลงไว้ซึ่งความขัดแย้งต่อผลประโยชน์ของแต่ละฝ่าย เวลามาก็จะต้องเอาประโยชน์ตัวเองเนี่ยมาถมใส่กันเผลอๆขยายความขัดแย้งไปอีก
ครับ อ่า อืมอืม อืม
ผมคิดว่า1ประเทศ2นายกและก็ครม.ร่างทรงนี่อันตรายมาก
อืม เออก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าในการประชุมครมเอาเข้าจริงเนี่ยมันจะต้องมีการประชุมแบบไฮบริดหรือเปล่าก็คือมีทั้งประชุม
อันตรายมาก
onsite ในห้องประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ต้องมีการเชื่อมสัญญาณผ่านซูมออนไลน์ไปให้ใครบางคนที่อยู่นอกห้องประชุมเนี่ยร่วมประชุมรับรู้กันไปด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจซึ่งผมสันนิษฐานว่ามันอาจจะมีแบบนี้เกิดขึ้นในยุค ในรัฐบาลชุดเนี้ยก็เป็นไปได้นะ
อย่าให้ยุ่งยากกันนั้นเลย
เออ
บรรดา เจ้าของหัวจ่ายทั้งหลายหรือผู้มีอิทธิพลในพรรคเนี่ย
อืม
ก็เปิดโรงแรมประชุมกันไปเลยขนานกับครม.ไปเลย
อืม อืมครับ
แล้วก็อาจจะต่อสัญญาณสดถ่ายทอดสดจากประชุมครม.ไปไว้ที่
อืม
แบบทำแบบวอลลุ่มอะ
อ่า